โคราช บ้านเกิดเมืองนอนของเราทุกคน กำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญที่สุด ครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ว่าได้ อย่างที่ท่านสุวัจน์ได้กล่าวไปแล้ว มอเตอร์เวย์จากกรุงเทพโคราช กำลังจะเปิดใช้อย่างสมบูรณ์ในปีหน้า รถไฟความเร็วสูงกำลังจะมาถึง
นี่รู้ไหมมาทำไมครับ
โคราชกำลังจะกลายเป็นประตูสู่อีสาน ประตูสู่อินโดจีน และประตูสู่โลกอย่างแท้จริงอย่างเป็นรูปธรรม แต่โคราชยังไม่พร้อม ที่จะรองรับ อนาคตของการเติบโตของเมือง ที่ใกล้จะมาถึงในไม่ช้า เพราะอะไร เพราะปัญหาต่างๆที่ท่านสุวัจน์ท่านประเสริฐได้กล่าวไปแล้วว่า แม้ว่าท่านประเสริฐในช่วง 4 ปีที่ผ่านมา จะได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบและก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขยะ ปัญหาน้ำเสียน้ำท่วม
สมาชิกทุกท่านนะครับได้วางพวงมาลัยสักการะ
ปัญหา
อนุสาวรีย์พลเอกชาติชายชุน
ไม่มีระบบขนส่งมวลชนสาธารณะที่ ใช้เทคโนโลยีทันสมัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พี่น้องครับ ผมคิดว่า
เรียนเชิญท่าน
การถอยหลัง1ก้าวของผมนั้น ก็เพื่อที่จะเดินหน้าไปอีก109,000 ก้าว เพื่อมาอาสารับใช้พี่น้อง เพื่อจะมาดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้อง รับไม้จากของท่านประเสริฐบุญสุข ซึ่งมีปัญหาด้านสุขภาพผมเป็นหมอผมเข้าใจปัญหาดีเป็นเรื่องที่เข้าใจกันได้ พี่น้องครับ นี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไม พรรคชาติพัฒนา พรรคของคนโคราชถึงได้ตัดสินใจพิจารณาผม บางคน มาถามผมอีกว่า หมอ อายุกับปูนเขาเลข 7ไปแล้ว ผมก็เริ่มเปลี่ยนสี จะไปไหวเหรอ พี่น้องครับ ดูอเมริกาครับพี่น้อง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยอายุ 78 ปี เป็นพี่ผม2 ปี ยังแข็งแรงทำงานคล่องแคล่วไหวมาก แล้วเหตุไฉนหมอวรรณรัตน์อายุแค่ 76 ปีจะทำงานไม่ไหวครับพี่น้อง ร่างกายของผมตอนนี้กาย ผมยังไหวครับพี่น้องครับ ใจผมยังสู้ครับพี่น้อง นะครับพี่น้องครับ การเป็นสสของผมนั้นพูดตรงๆเวลานี้เรามีอยู่ที่นั่งในสภาแค่3ที่นั่งเท่านั้น มันทำอะไรมากไม่ได้มันใหญ่ก็จริงอยู่เสนอร่างกฎหมายก็ไม่ได้ แม้แต่เสนอญัตติก็ยังไม่ได้เลยเพราะเราเสียงไม่พอ มันต้องใช้20 เสียงขึ้นไป เราทำได้เพียงแค่ ตรวจสอบการบริหารการแผ่นดินของรัฐบาลด้วยการอภิปราย เชิงเสนอแนะหรือท้วงติงข้อบกพร่องของรัฐบาลเท่านั้น ซึ่งผมจะทำอยู่ แทบทุกสัปดาห์ แต่ถ้าผมได้รับโอกาสจากพี่น้อง มาทำหน้าที่เป็นนายกเทศมนตรีของเมืองโคราช ให้พี่น้องมารับใช้พี่น้อง ผมสามารถทำงานได้เต็มความสามารถได้ทันที สามารถที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่ยังไม่แล้วเสร็จ ถึงแม้ท่านประเสริฐจะทำไว้ เราก็ใจดีครับว่าปัญหายิ่งใหญ่อย่างนั้นไม่ว่าเรื่องน้ำเสีย น้ำประปาไม่ขาดแคลนน้ำท่วม ปัญหาขยะ ปัญหาระบบขนส่งมวลชนสาธารณะยังไม่เกิด มันไม่สามารถสร้างได้เวลาเพียงข้ามคืน มันต้องใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งงบประมาณ และงบประมาณก็มีจำกัด มันต้องขอรับการสนับสนุนจากรัฐบาลกลาง มันต้องใช้คนที่มีความรู้ความเข้าใจและมีสายสัมพันธ์ที่ดีกับรัฐบาลกลาง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ไม่มีปัญหา ผมพร้อมที่จะใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ในการบริหารประเทศระดับประเทศ ผมเคยอยู่ในครม.2 กระทรวง ผมก็พอจะมีความรู้ความสามารถประสบการณ์บ้าง ที่สามารถที่จะมาดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองได้อย่างเต็มความสามารถ ขออย่างเดียวครับพี่น้อง ขออย่างเดียว คือขอโอกาสให้ผมเท่านั้น ถ้าพี่น้องให้โอกาสแก่ผม ให้ผมเข้าไปทำหน้าที่แทนท่านในเทศบาลนครนครราชสีมา ผมพร้อมที่จะเคียงบ่าเคียงไหล่กับทุกท่าน เพื่อจะดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของท่านที่กำลังเผชิญหน้าอยู่ในขณะนี้ให้หมดสิ้นไป